สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นด้วยครับหกโมงยี่สิบนาทีครับคุณคิวครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับ
ครับผม
วันนี้เขียวชนแดงคุณคิวครับ
ใช่
หลังจากที่การกลับมาของค่ายแดงที่กลับมาฮิตขึ้นนะครับแล้วก็เขียววันนี้เขาเรียกว่าการ์ดจอชนการ์ดจอ
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
มันมีการหลายเรื่องที่มันมีเอ่อเรื่องของเรื่องของเกมใหม่ๆ
ครับผม
อัปดงอัปเดตกัน ก็มารีอะไรกันไปเพื่อทำให้มันสดใหม่เสมอ ดังนั้นวันนี้ครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ว่ะ Palit Gaming Pro อันเนี้ยเขาเรียกว่าชนตรงรุ่น
นี่ ครับผม
วี RAM สิบหก กิก tier เดียวกัน
ครับ
จุดเด่นของมันคืออะไรครับ Multi Frame Gen
Multi Frame Gen อยู่แล้ว
กับ การ์ดจอที่เน้นพลังดิบอย่าง เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT
นี่
CPU วันนี้เอาแบบที่มันแบบไม่ได้แรงเวอร์
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ครับ หก core สิบสอง thread Turbo ห้า กิก เมนบอร์ดปกติ บี หกห้าศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี
ครับผม
นะครับ แรม สามสิบสอง กิกครับ
อา
Kingston Fury ครับ
มาทำผมเหมือนเดิม
Power แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบวัตต์ Gold เหมือนเดิม
ครับ เพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้ว แล้วก็ sink ลมเป็น
นะครับ
OCYPUS นะครับ X I X I have CPU ตรงนี้
นี่
แปดร้อยเก้าสิบ บาทเอง
ครับผม
Delta เอ สี่สิบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Storage หนึ่งเทป่ะ
อืม หนึ่งเทไม่ต้องอัพแล้วนะครับ
ดับเบิลยูดี Blue นะครับ ดังนั้นถ้าคุณเลือก เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ
ครับ
sink ลม
ลิงลมบอร์ดบีเก้าศูนย์ศูนย์
บอร์ด B การ์ดจอค่ายแดง แรม สามสิบสอง Storage หนึ่งเท
นะ
Power แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบวัตต์ Gold
ปึ๊บ
คุณเป็นเจ้าของได้ครับไว้
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่น แต่พี่บอกว่าพี่เปาครับ ผมคันไม้คันมือครับ
ฮะ
ผมอยากลองค่ายเขียว
ไอ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับ
เฮ้ย เอา ที ไอ เลย
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
โอ้โห
แสดงว่าวันนี้ครับ
ครับ
ทั้งเครื่องแดงถูกกว่า เจ็ดพัน อ่ะ เพื่อการเสียเวลา ทู เค ครับ
อ่า ถูกเขียง
Extreme พลังดิบครับ
ครับ
เจ็ดพัน ยังไงครับคุณคิว
ไม่ได้แรงขึ้นเฉยๆนะ มันราคามันแพงขึ้นด้วยนะ นะครับ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคิว อันนี้
อ่า
ทู เค ก็คือต่างกัน หกสิบ เฟรมนะ
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ
อ่า
โฟร์ เค ครับ
เฮ้ย แต่ก็นำตลอด
เฮ้ย โฟร์ เค ไม่ฉีกเท่าไหร่คุณผู้ชมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกห้า อืม
อ้าว
เจ็ดพัน
ชิบหายแล้ว
เจ็ดพัน
อันนี้เรื่องจริงนะ นี่สาระนะ อันนี้เรื่องจริง ๆ นะ
จริงครับ
อันนี้อะไรอะ ทู เค Ultra
ครับผม
ไอ คิว ทู เค Ultra ครับผมนะครับ
อื้อหือ
ร้อย ร้อยสามสิบ
ก็มีแต่ลางสังหรณ์
เออ
<laughs> ลังอะไร โอเค
เฮ้ย
ไม่ฉีกนะ
สิบเฟรมนี้แดงมาเหนือเขียวเหลืออะไรนะ แล้วดูการกินไฟโอ้โหแต่แดงกินไฟยับเลยว่ะสี่หกหนึ่ง
อ่า โอ้สี่ร้อยหกสิบ อ่า ได้ โอเคครับ อันนี้ โฟร์ เค Ultra แล้ว
โฟร์ เค Ultra ครับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม ปั๊บ อุ๊ย อู้ เฮ้ย
ก็สิบห้าเฟรมอยู่
ลังเลแล้วคุณคิวนะ
ลังเลห่างเท่าเดิมครับ ห่างแค่นี้
เฟรมครับ
อืม สิบเฟรมเอง
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่ะ Delta Force โฟร์ เค นะ
โฟร์ เค เหรอ
โฟร์ เค Animate
ผมให้ same ว่ะ
จริงนะ
เขาเรียกว่า test กันโลกทุกคนไม่รู้เหรอ
เทแล้วก็ คิว แอนด์ เอ
อืม test แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ตอนเนี้ย
อืม
เขาไม่มีใครก็ดูบท test กันหรอกเขาดูกัน
เขาฟังอย่างเดียว
เออเขากันโล่ง
อืม
เออ
เหมือนทำคลิปเล่นเกมแล้วก็พูดเรื่องอื่นอะไรเงี้ย อืม นะครับ
<laughs> Ghost of Tsushima เกมนี้ต้องบอกเลยว่า Flavor แดง โฟร์
ใช่
เค แล้วนะคิวนะ
โฟร์ เคได้
โฟร์ เค Very High ดิบว่ะ โอ้โห ยังไง
ถูกกว่าเจ็ดพันอ่ะ
จะไง
มันไม่ใช่แบบนิดๆหน่อยๆนะ
แรงกว่าถูกกว่าวันนี้ครับก็เรียกว่าแดงได้เล่นครับวันนี้ครับคุณคิวครับ
จริงครับ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยนี่คือไปไปพร้อมกันเลยอ่ะ
คือก็ก็ก็แรงกว่าแหละอะ
ใช่รักหน่วยอ่ะอืม
จะเห็น เห็นผลไม่เห็นผลอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับผม
แยกออกแยกไม่ออก
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันอืม
ก็เออ ต่อไปแวร์วินมีครับ
เอ่อ โฟร์ เค
โอเค ultra
เดี๋ยวนะ
ดิบ
ultra ดิบครับผมถูกต้อง
โอเคโฟร์เค ultra ดิบครับไอ้เขียวเขียวเขียวแรงกว่าครับประกอบกับ
เขียวเขียวเขียว ครับผม
i have ตอบโจทย์ไม่อวยครับสบายใจป้ายยาเก่งมารยาทดีน่ารักทุกคนเลยโอ้โห
เขียวชนะตลอดเลยนะครับ
อ่า ใช่ครับ เตะจากสิบห้าเฟรมครับนะครับอ่ะต่อไปอะไรเดียเดี๋ยวเราลาด
ครับผม
part two
มามามาทู
อ่ะ
เค ก่อนก็ได้
เอา ทู เค
แล้วก็เดี๋ยวแต่ว่าเปลี่ยนเป็นดิบเลย
ทู เค very high ดิบครับ
อ่ะ ทู เค ดิบ
อุ๊ยเขียวแรงกว่า
สุดยอดอุ้ยเขียวแรงกว่า
ไม่ตอบแชทพอทนบอทตอบพอเลยเคยมาแล้วโอ้โห I have ไม่มีบอทนะครับ I have คนจริงนะครับ
ครับผม ครับ
ประโยชน์ครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยเขียวแรงกว่า
อ่ะยี่สิบเฟรมอ่ะ
เออ test เลยวันนี้ยิ้มทั้งวันเลยวันนี้
เอาเอาทูเอา โฟร์ เค ดิบบ้าง
โฟร์ เค
โฟร์ เคดิบ
เขียว แรงแรงแหละโอ้โหเจี๊ยบวันนี้แดงทำดีแล้วไอ้เหี้ยแดงมากแรงมากแล้ว
โอเคโอเค
ต่อไปถ้า โฟร์ เค ถ้าคุณอยากดึงสุดเปิดตัวช่วยครับ
เปิดตัวช่วย
ขอตัวขอตัวช่วยครับจาน
ครับผม
ผมใช้ ดี แอล เอส Frame Gen ทู เอ็กซ์ ครับ ไอ คิว ใช้ เอฟ อาร์ สี่ Frame Gen ครับ
ครับโอเค ไอ้นี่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 
เอาเป็นไงสูสีไหม
frame gen เอฟ เอส อาร์ frame gen อะเท่า
อ่า
ทู เอ็กซ์ เลยนะครับโคตรเก่ง
นะครับ ฉันต้องเปิด
อ่า สาม เอ็กซ์ ก่อนสาม
เรียบร้อย
เอ็กซ์
สาม เอ็กซ์ ไหล
ครับ
จอมึงเคิร์ดไหวหรือเปล่าครับแต่แต่เอาไปเพื่อความสบายใจก็ไม่ว่าอะไรฮะตรงนี้ฮะ
จริง จริงแล้วนี่ โฟร์ เค ด้วยนะครับ
กอร์บอลไม่กินสเปคครับ
อืม
สองร้อย เฟรมกับหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม
เยอะทั้งคู่ครับ
จะปรับ frame gen
ครับ
เป็น โฟร์ เอ็กซ์ frame rate กระโดดไปถึง สองร้อย หกสิบ เฟรม ยังคงสู้เขียวไม่ได้
เออ
ขอขอโทษพี่ซอนนะขอโทษพี่ซอนนะครับขอโทษพี่ซอนด้วยนะครับผม
ครับครับเดิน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 
ขอโทษพี่ซอนด้วยนะครับขอโทษพี่ซอนด้วยนะครับไม่ได้แกล้งนะครับพี่ซอนผม เอส ซี พี่ซอนครับ
ครับมีคนขอมีคนขอไง มีคนขอมาไงอ่ะ setting กันก่อนไอ้ Battlefield หกครับ
ไอ้ ทู เค
ทูก่อนก็ได้ครับ
เอาทู เค Overkill ป่ะ
อ่าอืมหมื่นแปด
ให้เห็นหน้าคนให้อีกคนนึงด้วยได้ไหมครับนั่งแต่พี่เปาก็ได้ได้ครับนั่งแต่กูป่ะ
ผมไม่ติดอะไรเลยนอกจากนั่งตักนี่แหละ
เออมามานั่งแต่มา จื้อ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 อยู่ในอ้อมกอดผมคุณอยู่ในอ้อมกอดผมแล้วคุณคิวคนนี้ผมไม่ได้แล้วนะครับ
ครับผม
นอกจากเคส
เนาะ
ข้ามข้ามขั้นกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อมีบ้าง
เหรอ
อืม
ป้าเหอะป้า
บางทีกลับไปก็คิดถึงอะไรเงี้ยเห็นพี่เปา
ใช่เหรอ
stream เกมก็เข้าไปดูอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
อืม
หอมแก้มด้วยเหรอครับได้ครับ มา ถึงไหนละ
ไม่ถามกันเลยอ่ะ
มา
เอาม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 า
เกดิบครับ
ครับ
ทู เคดิบอุ้ยแรงแล้วครับคุณคิวครับ
อ่า เขียวชนะ นี่เขียวชนะ
เขียวชนะครับ ทู เค ดิบครับ
อืมแต่ไม่เยอะ
ต่อไปแถมหน่อยครับ
ครับผม ยังไงฮะ
น้องน้องไม่ต้องพิมพ์นะพี่ไม่ตั้งใจน้อง
โฟร์เคไหม
อุ้ย เขียวไม่ฉีกครับ
โฟร์ เค กลายเป็นเท่ากันเลยครับ
นะครับ
มันถูกกว่า เจ็ดพัน นะ อย่าลืมนะครับ
นะครับ อืม
อืม มันไม่ใช่ว่าเท่ากันนะ
อ่ะต่อไปเปิดร่าง
ร่างทอง
เขาเรียกว่าเปิดร่างทองของแต่ละอันก็คือ เอฟ อาร์ สี่ Frame Gen
ครับ
ของผมเปิด Frame Gen ทู เอ็กซ์ ก่อนแล้วกัน
อ่า
นะโอเอมาแล้วนะครับ โอเค
ใน โฟร์ เค เลยเนาะ
ที่ โฟร์ เค แหละ
อ่ะ
ง่ายดี
ผม เอฟ เอส อาร์ สี่ Frame Gen อันนี้คือ โฟร์ เค เปิด Upscale Frame Gen ละ
หุย
พี่เบาเปิด ทู เอ็กซ์ ผมเปิด
ทู เอ็กซ์
เปิด เปิด เอฟ อาร์ สี่ นะครับ
อันนี้ โฟร์ เค นะ ทุกคน
เท่ากันเลยครับ
เท่ากันวะ
เออ
ปีหน้าผมรวยโน้ตบุ๊กเต็มตัวครับ
อืม
ไม่ไหวแล้วโน้ตบุ๊กไปยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกนะครับ
อ่า
อันนี้ โฟร์ เอ็กซ์ ครับ
ครับ
แต่ว่าแรงเพราะว่ามันติด frame gen ไง อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะ
ใช่
แต่ว่าบางทีเรา <laughs> เราก็สิมันก็สูงมากแล้วตัวต้องปะ
จริงครับ
เออ
เล่นได้แล้ว
เว้ย
<laughs>
setting อะไรไอคิว โฟร์ เค
ใช่
เดียว balance frame gen
Frame Gen ทูก่อนก็ได้ครับ อ่า ปิดเลย
ปิด ray อันนี้ปิด ray ให้แดงนะ
ใช่
แฮร์รี่ นี่คือยืนอะไรอ่ะ
ว่าว <laughs> เล่นว่าวอยู่
ไม่ใช่นะ
เล่นว่าวอยู่เล่นว่าว
ไม่ใช่นะ
ก็จริงอ่ะ เออ ก็จริงอ่ะ เออ
ร้อยโอ้
โอ้
อันนี้คืออะไรครับคิว
อันนี้ เอฟ อาร์ Frame Gen กับ ดี แอล เอส Frame Gen ทู เอ็กซ์
โอ้ฉีกเลยว่ะ
ฉีกด้วยแหละนะครับ
ฉีกเลยครับ
สามสิบเฟรมอะ
อืม
แล้วเขียวยังไม่หมดก็ก็เด
เขียวให้หมดก๊อกด้วยแม่งมีเทรค โฟร์ เอ็กซ์ อีกนะครับ เรียบร้อยครับ เกมนี้ฮอกวอตเลยกับเซตบุ้งตรงนะ เขียวเถอะ
เดี๋ยวเหอะ มีหมดเลย มีทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าใคร accept ใครยอมรับที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมก็โอเคนะ
ใช่
เขียวโคตรบ้า
อือหือ
ดูภาพดิ โฟร์ เอ็กซ์ ครับ
อย่าลืมไปรับนะ
เรียบร้อย ถ้า โฟร์ เอ็กซ์ ก็ สามร้อย เฟรมเลยครับคุณคิวครับ
โอ้โหฮาวาสามร้อยเฟรม สุดยอด นี่โดนเกือบครึ่งอ่ะ เกือบ เออ เกือบเท่าตัวนะครับ หมายถึงว่า frame rate นะ
แต่เอาแยกออกไม่ออกอีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะประมาณนี้ครับ
จริง อ่า โอเค
ก็นี่คือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
ครับ
กับ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที
ครับ
ซึ่งพลังดิบผมมองว่าเขียวก็ชนะนะ
ชนะใช่
แต่ถ้าถามผมว่าชนะเท่า เจ็ดพัน ไหมผมตอบเลยไม่ไม่อาจจะไม่เท่า
อ๋อ
เออ
โอเค
เจ็ดพัน อ่ะ มันจะไปคือพลังดิบมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก่อน
อืม
แต่พอเจอพวกแบบ ดี เอส สี่ พวก Ray Tracing
ครับ
Multi Frame Gen
เอ้ย
ทู เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์
พี เอ็กซ์เอ้ย
ไม่ใช่ที เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์
อ่า
เอส สี่ แค่นี้มันทำให้แบบว่ามันน่าสนใจกว่า
ใช่ ครับ
แล้วก็มุมทางด้านของการทำงานก็ก็ยังไงก็ต้องคูด้าก็ชนะอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับ
นะครับสรุปว่าวันนี้ก็ตามใจ
ตามราคาแหละนะครับอืม
นะครับประมาณนั้นเนาะ
โอ้โห
ก็วันนี้ก็ปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน iHAVECPU มาตลอดนะครับ
อืม
ก็สุดท้ายไม่มีทุกคนก็ไม่มี iHAVECPU วันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ